Anuttaraṃ.
Dhammacakkaṃ.
Dhammacakkaṃ.
Paṭhamaṃ.
Paṭhamaṃ.
Pavattitatvā.
Pavattitatvā.
Cattāri.
Cattāri.
Ariyasaccāni.
Ariyasaccāni.
Pakāsesi.
Pakāsesi.
Tasmiñca kho.
Tasmiñca kho.
Samaye.
Samaye.
Pañcavaggiyānaṃ.
Pañcavaggiyānaṃ.
Bhikkhūnaṃ.
Bhikkhūnaṃ.
Pamukkho.
Pamukkho.
Āyasmā.
Āyasmā.
Aññākoṇḍañño.
Aññākoṇḍañño.
Bhagavato.
Bhagavato.
Dhammaṃ sutvā.
Dhammaṃ sutvā.
Virajaṃ.
Virajaṃ.
Vītamalaṃ.
Vītamalaṃ.
Dhammacakkhuṃ.
Dhammacakkhuṃ.
Paṭilabhitvā. Yaṅkiñci.
Yaṅkiñci.
Samudayadhammaṃ.
Samudayadhammaṃ.
Sabbantaṃ.
Sabbantaṃ.
Nirodhadhammanti.
Nirodhadhammanti.
Bhagavantaṃ.
Bhagavantaṃ.
Upasampadaṃ.
Upasampadaṃ.
Yācitvā.
Yācitvā.
Bhagavato yeva.
Bhagavato yeva.
Santikā.
Santikā.
Ehi bhikkhūpasampadaṃ.
Ehi bhikkhūpasampadaṃ.
Paṭilabhitvā.
Paṭilabhitvā.
Bhagavato.
Bhagavato.
Dhammavinaye.
Dhammavinaye.
Ariyasāvakasaṅgho.
Ariyasāvakasaṅgho.
Loke.
Loke.
Paṭhamaṃ.
Paṭhamaṃ.
Uppanno.
Uppanno.
Ahosi.
Ahosi.
Tasmiñcāpi.
Tasmiñcāpi.
Kho samaye.
Kho samaye.
Saṅgharatanaṃ.
Saṅgharatanaṃ.
Loke.
Loke.
Paṭhamaṃ.
Paṭhamaṃ.
Uppannaṃ.
Uppannaṃ.
Ahosi.
Ahosi.
Buddharatanaṃ.
Buddharatanaṃ.
Dhammaratanaṃ.
Dhammaratanaṃ.
Saṅgharatanañti.
Saṅgharatanañti.
Tiratanaṃ.
Tiratanaṃ.
Sampuṇṇaṃ.
Sampuṇṇaṃ.
Ahosi.
Ahosi.
Mayaṃ kho.
Mayaṃ kho.
Etarahi.
Etarahi.
Imaṃ.
Imaṃ.
Āsāḷhapuṇṇamīkāraṃ.
Āsāḷhapuṇṇamīkāraṃ.
Tassa.
Tassa.
Bhagavato.
Bhagavato.
Dhammacakkappavattanaṃ.
Dhammacakkappavattanaṃ.
Kālasammataṃ.
Kālasammataṃ.
Ariya.
Ariya.
Sāvakasaṅgha.
Sāvakasaṅgha.
Upatti.
Upatti.
Kāla.
Kāla.
Sammatañca.
Sammatañca.
Ratanattaya.
Ratanattaya.
Sampura.
Sampura.
Nakāra.
Nakāra.
Sammatañca.
Sammatañca.
Patvā.
ตวา
อิมัง
อิมัง
ทานัง
ทานัง
สัมปตา
สัมปตา
อิเมสกการเร
อิเมสกการเร
ขะเหตวา
ขะเหตวา
อัตโน
อัตโน
กายัง
กายัง
สักการุ
สักการุ
ปะทานัง
ปะทานัง
กริตวา
กริตวา
ตัสสะ
ตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
ยะถาพุทเต
ยะถาพุทเต
คุเน
มุเน
อนุสรันตา
อนุสรันตา
อิมัง
อิมัง
ภูปัง
รูปัง
อิมัง
อิมัง
พุทธปฏิมัง
พุทธปฏิมัง
ติคตุง
ติคตุง
ปะทะขินัง
ปัททินัง
กริสามะ
ปริสามะ
ยะถาคหิเตหิ
ยะสาคหิเตหิ
สักการเรหิ
การเรหิ
ปูชัง
ปูชัง
กุรุมานา
มานา
สาธุโนพันเต
พันเต
สุจิระ
สุจิระ
ปรินิพพุโตปี
ปรินิพุตโตปิ
ยาตเพหิ
ยาตเตหิ
คุเนหิ
คุเนหิ
อตีตา
อเปตา
รัมมณตายะ
รัมมณตายะ
ปัญญายมาโน
ปัญญายมาโน
อิเม
อิเม
อัมเหหิ
อัมเหหิ
ขหิเตหิ
ขหิเตหิ
สักการเร
สักการเร
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
เราทั้งหลาย
เราทั้งหลาย
ถึงซึ่ง
ถึงซึ่ง
พระผู้มีพระภาค
พระผู้มีพระภาค
พระองค์ใดแล
พระองค์ใดแล
ว่าเป็นที่พึ่ง
ว่าเป็นที่พึ่ง
พระผู้มีพระภาค
พระผู้มีพระภาค
พระองค์ใด
พระองค์ใด
เป็นพระศาสดา
เป็นพระศาสดา
ของเราทั้งหลาย
ของเราทั้งหลาย
อันหนึ่งเราทั้งหลาย
หนึ่งเราทั้งหลาย
ชอบใจ
ชอบใจ
ซึ่งธรรม
ซึ่งธรรม
ของพระผู้มีพระภาค
ของพระผู้มีพระภาค
พระองค์ใด
พระองค์ใด
พระผู้มีพระภาค
พระผู้มีพระภาค
พระองค์นั้น
พระองค์นั้น
เป็นพระอรหันต์
เป็นพระอรหันต์
ตรัสรู้ชอบเอง
ตรัสรู้ชอบเอง
ทรงอาศัยความการุณ
ทรงอาศัยความการุณ
ในสัตว์ทั้งหลาย
ในสัตว์ทั้งหลาย
ทรงพระกรุณา
ทรงพระกรุณา
แสวงหาประโยชน์เกื้อกูล
แสวงหาประโยชน์เกื้อกูล
ทรงอาศัยความเอ็นดู
ทรงอาศัยความเอ็นดู
ได้อย่างพระธรรมจักร
ได้อย่างพระธรรมจักร
อันยอดเยี่ยม
อันยอดเยี่ยม
ให้เป็นไป
ให้เป็นไป
ทรงประกาศ
ทรงประกาศ
อริยสัจสี่
อริยสัจสี่
เป็นครั้งแรก
เป็นครั้งแรก
แก่พระภิกษุ
แด่พระภิกษุ
ปัญจวัคคีย์
ปัญจวัคคีย์
ที่ป่า
ที่ป่า
อิสิ
อิสิ
ปัตนะ
ปัตนะ
มฤคทายวัน
มฤคทายวัน
ใกล้กรุงพาราณสี
ใกล้กรุงพาราณสี
ในวันอาสาฬหะ
ในวันอาสาฬหะ
ปุณณมี
ปุณณมี
อะหนึ่ง
อะหนึ่ง
ในสมัยนั้นแล
ในสมัยนั้นแล
ท่านพระอัญญาโกณฑัญญะ
ท่านพระ
อัญญาโกณฑัญญะ
ผู้เป็นหัวหน้า
ผู้เป็นหัวหน้า
ของภิกษุ
ของภิกษุ
ปัญจวัคคีย์
ปัญจวัคคีย์
ได้ฟังธรรม
ได้ฟังธรรม
ของพระผู้มีพระภาคแล้ว
ของพระผู้มีพระภาคแล้ว
ได้ทำจักษุ
ได้ทำจักษุ
อันบริสุทธิ์
อันบริสุทธิ์
ปราศจากมลทินว่า
ปราศ
ปราศจากมลทินว่า
สิ่งใดสิ่งหนึ่ง
สิ่งใดสิ่งหนึ่ง
มีความเกิดขึ้น
มีความเกิดขึ้น
เป็นธรรมดา
เป็นธรรมดา
สิ่งทั้งปวงนี้
สิ่งทั้งปวงนี้
มีความดับ
มีความดับ
เป็นธรรมดา
เป็นธรรมดา
จึงทูลขอ
จึงทูลขอ
อุปสมบท
อุปสมบท
กับพระผู้มีพระภาคเจ้า
กับพระผู้มีพระภาคเจ้า
ได้รับอุปสมบท
ได้รับอุปสมบท
ด้วยเอหิภิกขุ
โดยเอหิภิกขุ
แล้วจากสำนัก
แล้วจากสำนัก
ของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นแล
ของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นแล
ได้เป็นพระอริยสงสาวกแล้ว
ได้เป็นพระอริย
สงสาวกแล้ว
ในธรรมวินัย
ในธรรมวินัย
ของพระผู้มีพระภาค
ของพระผู้
มีพระภาค
เกิดขึ้นเป็นองค์แรกในโลก
เกิดขึ้นเป็นองค์แรกในโลก
อันหนึ่งในสมัยนั้นแล
อันหนึ่งในสมัยนั้นแล
ท่านพระอัญญาโกณฑัญญะ
ท่านพระอัญญา
โกณฑัญญะ
ผู้เป็นหัวหน้า
ผู้เป็นหัวหน้า
ของภิกษุ
ของภิกษุ
ปัญจวัคคีย์
ปัญจวัคคีย์
ฟังธรรม
ฟังธรรม
ของพระผู้มีพระภาคแล้ว
ของพระผู้มีพระภาคแล้ว
ได้ทำจักษุ
ได้ทำจักษุ
อันบริสุทธิ์
อันบริสุทธิ์
ปราศจากมลทินว่า
ปราศจากมลทินว่า
สิ่งใดสิ่งหนึ่ง
สิ่งใดสิ่งหนึ่ง
มีความเกิดขึ้น
มีความเกิดขึ้น
เป็นธรรมดา
เป็นธรรมดา
สิ่งทั้งปวงนั้น
สิ่งทั้งปวงนั้น
มีความดับ
มีความดับ
เป็นธรรมดา
เป็นธรรมดา
จึงทูลขออุปสมบท
จึงทูลขออุปสมบท
กับพระผู้มีพระภาคนั้นแล
กับพระผู้มีพระภาคนั้นแล
ได้เป็นพระอริยสงสาวกแล้ว
ได้เป็นพระอริยสงสาวกแล้ว
ในธรรมวินัย
ในธรรมวินัย
ของพระผู้มีพระภาค
ของพระผู้มีพระภาค
เกิดขึ้น
เกิดขึ้น
เป็นองค์แรกในโลก
เป็นองค์แรกในโลก
อันหนึ่งในสมัยนั้นแล
อันหนึ่งในสมัยนั้น
แล
พระสังฆรัตนะ
พระสังฆรัตนะ
ได้บังเกิดขึ้น
ได้บังเกิดขึ้น
เป็นครั้งแรก
เป็นครั้งแรก
พระรัตนตรัย
พระรัตนตรัย
คือพระพุทธรัตนะ
คือพระพุทธรัตนะ
พระธรรมรัตนะ
พระธรรมรัตนะ
พระสังฆรัตนะ
พระสังฆรัตนะ
ได้สมบูรณ์แล้วในโลก
ได้สมบูรณ์แล้วในโลก
บัดนี้
บัดนี้
เราทั้งหลายแล
เราทั้งหลายแล
มาประจวบมงคลสมัย
มาประจวบมงคลสมัย
อาสาฬหปุณณมี
อาสาฬหปุณณมี
วันเป็นอาสาฬหมาส
วันเป็นอาสาฬห
ที่รู้พร้อมกันว่า
ที่รู้พร้อมกันว่า
เป็นวันที่
เป็นวันที่
พระผู้มีพระภาค
พระผู้มีพระภาค
พระองค์นั้น
พระองค์นั้น
ทรงประกาศ
ทรงประกาศ
พระธรรมจักร
พระธรรมจักร
เป็นวันที่เกิดขึ้น
เป็นวันที่เกิดขึ้น
แห่งพระอริยสงสาวก
แห่งพระอริยสงสาวก
และเป็นวันที่
และเป็นวันที่
พระรัตนตรัยสมบูรณ์
พระรัตนตรัยสมบูรณ์
คือครบสามรัตนะ
คือครบสามรัตนะ
จึงมาประชุมพร้อมกันแล้ว
จึงมาประชุมพร้อมกันแล้ว
ณที่นี้
ณที่นี้
ถือสักการะเหล่านี้
โดยสักการะเหล่านี้
ทำกายของตน
ทางกายของตน
ให้เป็นดังภาชนะ
ให้เป็นดังภาชนะ
รับเครื่องสักการะ
รับเครื่องสักการะ
ระลึกถึง
ระลึกถึง
พระคุณ
พระคุณ
ตามเป็นจริงทั้งหลาย
ตามเป็นจริงทั้งหลาย
ของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น
ของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น
จักทำประทักษิณ
จักทำประทักษิณ
สิ้นวาระ
สิ้นวาระ
สามรอบ
สามรอบ
ซึ่งพระสถูป
ซึ่งพระสถูป
พระปฏิมา
พระปฏิมา
บูชาอยู่ด้วย
บูชาอยู่ด้วย
สักการะ
สักการะ
อันถือไว้แล้วอย่างไร
อันถือไว้แล้วอย่างไร
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า
ของพระผู้มีพระภาคเจ้า
แม้เสด็จปรินิพพานนานแล้ว
แม้เสด็จปรินิพพานนานแล้ว
ยังปรากฏ
ยังปรากฏ
อยู่ด้วย
อยู่ด้วย
พระคุณสมบัติ
พระคุณสมบัติ
อันข้าพเจ้าทั้งหลาย
อันข้าพเจ้าทั้งหลาย
จะพึงรู้
จะพึงรู้
โดยความเป็น
โดยความเป็น
อตีตารมณ์
อตีตารมณ์
จงทรงรับเครื่องสักการะ
จงทรงรับเครื่องสักการะ
อันข้าพเจ้าทั้งหลาย
อันข้าพเจ้าทั้งหลาย
ถือไว้แล้วนี้
ถือไว้แล้วนี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
ทุกท่านนะคะ มาร่วมเวียนเทียนด้วยกันนะคะ รับบุญ
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa
bhagavato
arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū
anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti.
Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato
lokavidū
anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti.
Svākkhāto bhagavatā dhammo.
Vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ.